สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ และหลังจากที่พ่อโจแม่ก้อยกับน้องเกงกินะคะ เดินทางปั่นจักรยานกันไปนะคะ ที่วัดที่เราไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปวัดเสร็จแล้วเราก็ไปที่ศาลเจ้ากันต่อค่ะ ปั่นจากวัดไปศาลเจ้าก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ค่อยๆปั่นไปดูทางด้วยดูถนนด้วยดูวิวด้วยนะคะ ก็ไปกันเรื่อยๆค่ะ พอถึงศาลเจ้าแล้วนะคะ มาม๊าก้อยกับป้าปาโจน้องเกงกิก็เราทำการเข้าไปไหว้พระขอพรกันด้วยนะคะ น้องเกงกินะคะมีความตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ ก็คือการไหว้พระขอพรแบบญี่ปุ่นค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะธรรมเนียมญี่ปุ่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไหว้พระหรือว่าเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เราก็ต้องทำการล้างมือก่อนนะคะ ในอดีตจะต้องล้างมือแล้วก็บ้วนปากด้วย แต่ว่าด้วยโคโรนาไวรัสนะคะทำให้เราไม่สามารถบ้วนปากได้นะคะ จะมีแค่ล้างมือทำให้มือสะอาดเท่านั้นเองค่ะ
はい、手を洗う。これ、はい、手を洗い、ここで水でこう。手洗う。うん。
時計私
大丈夫。うん、こうやって洗う。
時計取らなくていい。
はい。
あげさっき筋触った子は手洗ってる。
はい。手をきれいにしたね。コロナの前はこうやって手を洗ってこうやってうがいもできた。今はしないね。はい。じゃあお祈りする。行こう。
あげそうなん。ここ。さっき筋触った子は手洗った。お金よ。
そこに入れる前にこれ鳴らして、これをして、この金を。はい。日本人は5円使うね。5円。5円。5円をお賽銭箱に入れてお祈りする。はい、元気。これ持って。はい。パパと一緒に入れて、こうやって入れる、ここに。ここに入れる。そう。はい。はい、入れた。はい、叩く3回だ。1、2、3。お祈り。はい。はい、お祈りした。終わり。
ありがとう。この中に花に入ってるかな。
うん。
ศาลเจ้าญี่ปุ่นนะคะจะเป็นของลัทธิชินโตค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยบริเวณรอบๆของศาลเจ้าจะมีศาลเจ้าเล็กๆอีกหลายศาลนะคะ ซึ่งแต่ละศาลเล็กๆก็จะมีเทพเจ้าประจำอยู่นะคะ เทพเจ้าแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ให้เรื่องโชคลาภ ให้เรื่องความร่ำรวย หรือว่าให้เรื่องการเรียนสุขภาพนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะขออะไรนะคะ ถ้ามีจัดกิจกรรมใหญ่ๆก็จะมี คนมาไหว้เยอะนะคะ อย่างที่ก้อยเห็นอยู่ก็จะมีช่วงของเด็กที่คลอดใหม่ หรือว่ามาขอพรของเรื่องของการเรียนนะคะ ก็จะมีธรรมเนียมในการขอพรทุกปีนะคะ ปีใหม่ ซึ่งจะคึกคักมากเลยค่ะในช่วงของปีใหม่เนาะ แล้วก็มีการขออย่างอื่นให้สอบติดให้แบบนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงก็จะมีโอบ้าจังโอจี้จังคุณลุงคุณป้านะคะ มาขอพรอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆนะคะ ศาลเจ้านี้นะคะจะเป็นศาลเจ้าที่คนมาขอพรเยอะมากๆเลยค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะจะให้ความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับพืชผลนาไร่นะคะ ในอดีตแต่ว่าปัจจุบันก็จะมีคนมาขอเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงการเรียนนะคะ รวมไปถึงขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดทั้งปีนะคะ ช่วงปีใหม่คึกคักมากเลยค่ะ แล้วด้วยบริเวณโดยรอบก็จะมีบริเวณที่กว้างนะคะทำให้มีเด็กหรือว่าคนแก่นะคะมาออกกำลังกายบริเวณศาลเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นบางที่เท่านั้นบางที่ก็จะไหว้พระอย่างเดียว แต่ว่าที่ที่ก้อยพามาวันนี้นะคะ เขาจะเป็นบริเวณกว้างนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกาย มีคนมาเดินเล่น มีเด็กมาเล่นกันนะคะ สนุกสนุกเสียงดังเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะ หลังจากที่เราเล่นบอลเล่นอะไรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะต้องกลับไปทำอาหารเนาะ เพราะว่าเก็บผักไว้ที่บ้านมีเยอะมากเลยนะคะ ต้องกลับไปทำอาหารเองทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะรีบไปกันเลยค่ะ เริ่มมืดแล้วนะคะ มืดเร็วมากๆเลยในช่วงของฤดูใบไม้ผลินะคะ ยิ่งฤดูหนาวก็จะมืดเร็วมากเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ฉะนั้นก็จะต้องรีบกลับไปตอนที่ยังมีแสงแดดอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กี่มันถือโอกาสเล่นน้ำเลย
この水、あれだね、ここで入って、またここから出てきて。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ